สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law ก็ วันนี้ก็โทรมนิดหน่อย สภาพต้องหยุดอยู่กับบ้าน โชคดีวันนี้เป็นนัดลูกความไม่ได้เป็นนัดศาล ก็เลยขอเลื่อนไปแล้ว ถ้าช่วงเย็นๆสภาพดีอาจจะนัดใหม่หรือว่าไปวันหลังเลย วันนี้จะหยิบเรื่อง หวย สามสิบ ล้านมาเล่าให้ฟัง คดีหวย สามสิบ ล้านเนี่ยเป็นคดีเก่าตั้งแต่ ปลายปี สองห้าหกศูนย์ ทำไมต้องหยิบมาเล่าให้ฟังตรงนี้ เพราะว่าคดีนี้ ทาง ศาล ฎีกามีคำพิพากษาแล้วในวันนี้ เท่ากับว่าเป็นบทสรุปโดยสมบูรณ์ของ คดีดังกล่าว ย่อๆเลยคดีนี้ก็คือเป็นคดีที่ นายปรีชาใคร่ครวญ ฟ้อง ร้อยตำรวจโทจรูญวิบูลย์ ในข้อหา หนึ่งยักยอกทรัพย์ ข้อหาที่สองคือรับของโจร ศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาล ชั้นต้นและอุทธรณ์ว่า คดีนี้ เนื่องจาก นายปรีชาหรือครูปรีชาเนี่ยนะ ไม่ใช่เจ้าของ สลากกินแบ่งรัฐบาลฉบับดังกล่าว จึงยกฟ้อง ทั้งสองข้อหาทั้งยักยอกทรัพย์ทั้งรับของโจร เนื่องจาก ในเมื่อครูปรีชาไม่ใช่เจ้าของ สลากกินแบ่งรัฐบาลดังกล่าวเนี่ย อำนาจฟ้องมันไม่มี เนื่องจากเขาไม่ใช่เจ้าของ ศาลไม่เชื่อว่าเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นไหนๆคดีนี้มันก็ขมวดมาจนถึงศาลฎีกาพิพากษาแล้ว ผมจะรันไทม์ไลน์รัน เรื่องราวคดีนี้ให้ฟัง ก็เผื่อคนที่ไม่ได้ติดตามคดีนี้แล้วก็เผื่อคนที่ ลืมไปแล้วว่าเรื่องมันเป็นอะไรยังไง แล้วก็มันจะมีหลักฐานตัวหนึ่งที่เป็นหลักฐานชี้ขาด ที่ทำให้ คำให้การของครูปรีชาเนี่ยมัน ฟังไม่ขึ้น มันเจ๊งมันพังระเนระนาด อ่ะรันกันตามนี้ คดีนี้นี่ต้อง ชมทนายตั้มวางเกมได้ดี คือถ้าทนายตั้มไม่เดินเกมไว้อย่างนี้ มันอาจจะเป๋ไปได้ อะไรดีก็ชมอะเนาะ เขาเดินเกมได้ดีต้องยอมรับเป็น ทนายที่มีความสามารถ ต้องรันไทม์ไลน์กันตั้งแต่ หวยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกศูนย์ ร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลเนี่ย เขาคือใคร เขาเป็น อดีตข้าราชการตำรวจวัยเกษียณ เกษียณแล้ว ถูกหวย สลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่หนึ่ง หมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก ห้าสามสามเจ็ดสอง หก อ่ะ ประกาศสองทีแบบออกหวย ถูกไม่ถูกธรรมดา ถูกหวยชุดห้าใบด้วยกัน สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งเนี่ย มันใบละหกล้าน หกล้านคูณห้าใบ มันก็ได้สามสิบล้าน จึงเป็น ที่มาของชื่อเรียกคดีนี้ มันคือคดีหวยที่ถูกหวยกันสามสิบล้าน หนึ่งพฤศจิกายน ร้อยตำรวจโทจรูญถูกหวย สามพฤศจิกายนสองห้าหกศูนย์ นายปรีชาใคร่ครวญอายุห้าสิบปี เป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทพมงคลรังสี เข้าไปแจ้งความต่อสภ.เมืองกาญจนบุรี ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลของตน เลขห้าสามสามเจ็ดสองหก ห้าใบ ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งหายไป เริ่ม ตีแตกแล้วเห็นไหม เริ่มด้วยการแจ้งความว่าหาย ยี่สิบแปดพฤศจิกายนหกสิบ ทางกองสลากกินแบ่งรัฐบาลแจ้งกับตำรวจว่า มีคนนำลอตเตอรี่ชุดนี้มาขึ้นรางวัลไปแล้วก็คือร้อยตำรวจโทจรูญ ตำรวจเมืองกาญจนบุรีจึงเชิญสองฝ่ายเข้าเจรจา แต่ก็ไม่มี ผลสำเร็จ แน่นอนล่ะ ต่างฝ่ายก็ยืนยันว่า ตัวเองเป็นเจ้าของ ลอตเตอรี่ดังกล่าว ทางร้อยตำรวจโทจรูญก็ยืนยันว่าเขาซื้อมาเอง เขาถูกรางวัลของเขาเอง แล้วครูปรีชาอะไรของมึงประมาณนี้ ยี่วันที่แปดธันวาคมสองห้าหกศูนย์ ทนายตั้มเริ่มเดินเกมแล้ว ทนายตั้มเข้า รับงานฝั่งร้อยตำรวจโทจรูญ มาดูเกมของทนายตั้มรันมา แปดธันวา ไป พาไปชี้จุด พาร้อยตำรวจโทจรูญไปชี้จุด ที่ซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาดเรดซิตี้ ชื่อตลาดเรดซิตี้เมืองแดง แล้วก็หลังจากนั้น ก็ไปแจ้งความ แจ้งความเรื่องแม่ค้า อ่ะเดี๋ยวดูเกมดูเกมผมจะวิเคราะห์เกมให้ฟัง แม่ค้าขายสลากเกินราคาหนึ่งเรื่อง อันที่สอง แจ้งความเท็จ ก็แจ้งคืนฝั่งครูปรีชาเนาะว่าแจ้งความเท็จ เพราะว่า อายุความมันจะขาดในสามเดือน อายุความความผิดต่อบุคคลขาดในสามเดือน ก็พาไปแจ้งความถูกแล้ว อันเนี้ยก็คือเอาไว้โต้กลับ อันที่อันที่แรกคือสลากกินแบ่งขายเกินราคาเพื่ออะไร เพื่อ ดึง คนขายสลากมาเป็นพยาน ให้มาเป็นพวกให้ มาให้การให้ เกมทนายตั้ม ดีจริงๆ ผมชม อันไหนดีผมก็ชม และสุดท้ายก็ ไปร้องทุกข์กับทางสตช เพื่อตรวจสอบการทำงานของนายตำรวจระดับสูง เพราะว่า มีการ อ้างว่าเบื้องหลังเนี่ย แอบจะแอบทักมาเจรจา ขอสิบห้าล้าน คนละสิบห้าล้าน เงินเนี่ยมันทำให้อะไรหลายๆอย่างมัน มันเละเทะมันเหลวเป๋วไปหมด คนดีๆก็ตัดสินใจทำอะไร ชั่วๆได้ ถ้าเกิดโอกาสมาถึงและเงินพอ ผมเชื่อว่าเงินมันซื้อได้ ซื้อได้ ไม่ทุกคนเหรอ ผมเชื่อว่าถ้ามันมากพอมันซื้อได้หมด เพราะว่าคนรอบข้างมันก็บีบ เงินนี้อันตรายน่ากลัวโลกทุนโลกทุนนิยม ผมเชื่อว่าสัก สองสามร้อยล้านผมก็ขาย ผมก็ยอม ก็อย่างว่ามันมันก็เงินน่ะ จะกินจะอยู่ทุกอย่างก็ใช้เงินเนาะ เฮ้ย อ่ะ สรุปว่าทนายตั้มเดินเกมมาตามนี้ พอร้องแล้ว ได้ผลก็คือเปลี่ยนพนักงานสอบสวน ส่งคดีไปให้ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเป็นผู้ ดูแลเรื่องการสอบสวน แต่ก็ไม่รู้เรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรอีก ก็ยืนยัน ดำเนินคดีทางฝ่ายร้อยตำรวจโทจรูญสองข้อหาเรื่อง หนึ่งเรื่องยักยอกเรื่องที่สองก็คือเรื่อง รับของโจร ทีเนี้ยมันก็หลังจากเนี้ยมันเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นโซนดราม่ากันแล้ว มีการท้าทายกัน อย่างงู้นอย่างนี้ไปสาบานศาลหลักเมือง พาไปแถลงข่าวไป บาบาบาออกรายการทีวีออกโหนกระแส อ่ะช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ทุกคน ได้ติดตามข่าว แต่พอมาถึงชั้นสืบ มันมีพยานอย่างหนึ่งที่ เป็นจุดที่ ทำให้ศาลไม่เชื่อทางฝั่งครูปรีชา พยานอันนั้นก็คือ เป็น เรื่อง ที่อยู่ ของคุณครูปรีชา ในคำเบิกความ ครูปรีชาเบิกความว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกศูนย์ ก่อนวันหวยออกหนึ่งวัน ทางครูปรีชาเบิกความว่า ออกจากโรงเรียนมาแล้วก็แวะไป ทำธุระที่ตลาดเลสซิตี้ แล้วก็ ซื้อหวย จากเจ๊บ้าบิน ก่อนเดินทางไปรับลูก แต่ ทนายตั้มเก่งว่ะ คิดออกได้ยังไง ขอสัญญาณ จี พี เอส ขอสัญญาณตำแหน่งที่ตั้งที่อยู่ของ ทางฝั่งครูปรีชามา คืออย่างนี้ การกำหนด ตำแหน่งที่ตั้งเนี่ย เขาใช้เสาสัญญาณยิงเข้าหากัน คือยิ่งบริเวณนั้นมีเสาสัญญาณ โทรศัพท์เยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสได้จุดที่ใกล้เคียงความจริง มากขึ้น โดย เขาก็จะใช้ยิงสะท้อนกัน เห็นภาพแต่ละเสาก็จะออกเป็นคลื่นวงกลมวงกลมวงกลม มาชนกัน ชนกัน ชนกัน ชนกันตรงไหนก็ เป็นที่อยู่ของคุณครูปรีชา เพราะคุณครูปรีชาใช้โทรศัพท์ ตอน อยู่ที่โรงเรียน แล้วก็ ตอน ไปรับลูก ผลมันปรากฏออกมาว่า เวลา สิบหกจุดสองศูนย์สองหก น บ่ายสี่ยี่สิบหก ครูปรีชาอยู่ที่โรงเรียน และ เวลา สิบหกจุดห้าหก น บ่ายสี่ห้าสิบหก ไปอยู่ที่โรงเรียนลูก ที่ตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง สรุปว่า คำให้การของครูปรีชา ขัดกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ขัดยังไง ในเมื่อเขาบอกว่าเขา อยู่โรงเรียน แล้วก็ไปตลาดเรสซิตี้ไปซื้อหวยประมาณสิบนาที แล้วก็ไปรับลูก แต่ความเป็นจริงมันปรากฏมาว่า หลังจากออกไปโรงเรียนเขาก็ไปรับลูกเลย หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมัน เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิดกับการเบิกความ การพูดเนี่ยมัน ความทรงจำคนมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เท่าหลักฐานที่ชัดเจนอย่างนี้ มันก็เลยเป็นจุดที่ เกม ว่า ศาลไม่เชื่อ ศาลไม่เชื่อว่า ครูปรีชาไปซื้อหวยในวันนั้นศาลไม่เชื่อว่า ครูปรีชาเป็นเจ้าของสลากกินแบ่ง รัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งห้าฉบับเลขอะไรจำไม่ได้แล้ว เมื่อกี้เปิดอ่าน อ่านั่นแหละเพราะฉะนั้น ศาลจึง ยกฟ้องเนื่องจากไม่เชื่อว่า ครูปรีชาเป็นเจ้าของ สลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งห้าฉบับ และ ในเมื่อศาลไม่เชื่อว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งห้าฉบับ ทาง เขาเรียกว่าไงอำนาจฟ้องเรื่องอำนาจฟ้องเป็นเรื่องอำนาจฟ้องในเมื่อเขาไม่ใช่เจ้าของหวยดังกล่าวเขาจึงไม่มีอำนาจฟ้องครูปรีชาจึงไม่มีอำนาจฟ้อง ศาลจึงพิพากษา ยกฟ้องลันกันมาตั้งแต่ศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาศาลเชื่อเหมือนกันเพราะหลักฐานวิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ได้ ไอ้หลักฐานของครูปรีชามันมีแต่ขี้ปากมันมีแต่ตำรวจ backup มันไม่ควรจะรันมาถึงชั้นศาลด้วยซ้ำไปถ้าตำรวจไม่ดันให้ ถ้าไม่ยัดให้ตำรวจดันให้ เชื่อผมดิ อ่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือบทสรุปของคดีหวยสามสิบล้าน ก็เรียกได้ว่าร้อยตำรวจโทจรูญชนะคดีเพราะว่าศาลยกฟ้อง ก็ ถือว่าคดีอาญานี้เขาก็บริสุทธิ์ส่วน คดีของ ลืมลืมกันหรือยังที่ผมบอกทนายตั้ม ไปแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้ว ดำเนินคดีกับครูปรีชาไว้แล้วว่า แจ้งความเท็จ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องเบิกความเท็จในชั้นศาลอีก เหล่านี้ แน่นอนว่า ชัดเจนในเมื่อศาลยกฟ้องแล้ว สามารถดำเนินคดีได้ เข้าด้วย ทางฝั่งครูปรีชาเนี่ย ในเขาเป็นครูราชการหรือเปล่า เป็นเอกชนหรือราชการ น่าจะราชการนะมีตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษครูราชการเนาะ คราวนี้แหละ ได้เห็นครูปรีชามา ก้มกราบงามๆแน่นอน จะกราบท่าไหน ท่าสวยแค่ไหน คอยดู เพราะว่า ผมเป็นร้อยตำรวจโทจรูญ ผมฟ้องกลับแน่นอน คุณหาเรื่องผมขนาดนี้ ถ้าเขาเรียกว่า ถ้าโดนเขากระทำแล้วไม่โต้ตอบเสียบ้าง ไม่เป็นตอให้เขาเตะให้เจ็บเสียบ้าง ไม่เชือดไก่ให้ลิงดูเสียบ้าง เราก็จะโดนกระทำเรื่อยๆ มันก็ต้อง ให้เห็นว่าเราก็แข็ง เราไม่ยอมคนนะ โอเค หวังว่าเคสนี้จะเป็น case study สำหรับหลายๆคนที่สนใจเรื่องกฎหมายเรื่องพยานเรื่องหลักฐานวิทยาศาสตร์ ก็เป็นคดีที่ สนุก มันมันมันปากจัดกันด้วยแหละ มันก็เลยแบบถูกใจถูกเขาเรียกว่าไง ถูกสันดานคนไทยไทยมุงยิ่งนัก <laughs> ก็ สรุปคดีนี้แล้วว่า ร้อยตำรวจโทจรูญรอด แล้วก็หวยสามสิบล้านเนี่ยก็ยกฟ้องไปแล้ว ทางนี้ทางครูปรีชาเนี่ยก็ยับเยินครับ ถ้าค่าทนายค่ายัดตำรวจผมว่ามี ค่าอื่นๆอีกมากมายกว่าจะเดินมาถึงวันนี้ คนมันขึ้นหลังเสือแล้วมันก็ลุยให้จบ และวันนี้ตกหลังเสือแล้วจะโดนเสือกินอยู่แล้ว ก็ต้อง เรียกว่าเอาชีวิตรอดแล้วกันหลังจากนี้ คอยดูคอยดู ถ้าชอบคลิปแนว เล่าคดีความแบบนี้ รันคดีแบบนี้ ยังไงฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วย มีคำถามอะไร อยากพูดอะไรกับทนาย มาทักทายสวัสดีกันก็ได้ มันช่วยอัลกอริทึมของทาง YouTube จะได้มีคน เห็นคลิปดีๆแบบนี้เพิ่มขึ้น สำหรับวันนี้ขออนุญาต สวัสดีครับ